ก็เป็นการ บำเพ็ญบุญหน้าศพแบบ วิปัสสนาความจริงแล้วก็ตั้ง ศพ คือตั้งศพสวดตามประเพณีก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้ไป แต่ว่าที่แล้วมานั้นเราคือตั้งสติ ตั้งสติสวดด้วยการปฏิบัติ คำว่าสวดที่มาจากคำว่าสูตร คำว่าสูตรที่มาจากคำว่าสูตะ สูตะแปลว่าฟัง เพราะนั้นเราก็แผงมาเป็นสวด เป็นสูตรแปลมาจากคำว่าฟัง สูตะก็แปลมาจากคำว่าโสตนะ เราจะเห็นว่า ตามประเพณีตามภาษาเราก็ เปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสม ทางเหนือเขาใช้ว่าวันนี้ไปสูตรทำพระไปสูตรนิมนต์พระไปสูตรไปถอน บ้านเราก็นิมนต์พระไปสวดไปถอน อันนี้คือประเพณีนะ แต่ด้วยการ ที่เราได้ทำบุญด้วยการภาวนาเนี่ย เป็นการ อุทิศส่วนกุศล หาผู้ตายขั้นสูง ถ้าผู้ตายนั้นมี อาสวะอยู่ผู้ตายนั้นก็จะไปสู่ สุคตินะสุคติ แต่ผู้ตายนั้นสิ้นอาสวะแล้วผู้ตายนั้นก็ ไม่ต้องไปสุคติหรือทุคตินะก็หมดภพหมดชาติหมด ชาติหมดเชื้อกันไป แต่เราที่ทำ ก็ได้บุญคือได้ปฏิบัติบุญเกิดจากการ ปฏิบัตินะ ทีนี้ ผู้ตายก็ได้บุญผู้อยู่ก็ได้บุญ นะ แต่ถ้าทำการสวดศพแบบชาวบ้านบางทีผู้ตายก็ได้บาปคนอยู่ก็ได้บาปเพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้วิธีการทำงานสวดงานสวดศพก็มีการกินเหล้ากินยาเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาเล่นไพ่เล่นไฮโลกัน คนตายก็ต้องได้รับบาปไปด้วยนะ เพราะว่าต้องรับเอาอกุศลต่างๆที่คนเป็นเนี่ยทำไปให้ แต่พอเรามาภาวนาอุทิศส่วนกุศล คนทำก็ได้บุญคนตายก็ได้บุญไปด้วยนะอันนี้ลักษณะของ พุทธศาสนิกชน ทำแล้วต้องทำอย่างหนึ่งต้องได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างขึ้นไป ตามลักษณะของชาวพุทธถ้าทำอย่างหนึ่งถ้าเสียประโยชน์ทั้งสองอย่างผู้ตายก็ไม่ได้ผู้เป็นก็ไม่ได้ ก็เรียกว่าไม่ใช่ชาวพุทธนะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็น แบบอย่างที่ในสายงานของพ่อเทียนเราจะถือปฏิบัติกันมา ก็ในญาติธรรม ใครก็ตามที่มาปฏิบัติอย่างใกล้ชิดอย่างนี้ ถ้าอนุญาตให้พวกเราทำเราก็จะมาทำกันอย่างนี้แหละมาทำที่วัดธรรมนะใครตายก็ตามที่เป็นนักปฏิบัติ ถ้าได้รับใช้พระศาสนาได้ ศึกษาพระธรรมแล้วก็ได้ ใช้ชีวิตเป็นแบบอย่าง เจ็บก็ไม่ทุกข์ตายก็ไม่ทุกข์ ก็จะทำให้เพื่ออะไรเพื่อประกาศ เพื่อประกาศคุณธรรม เพื่อประกาศสัจธรรมว่า คำสอนพระพุทธเจ้ามีจริง แล้วผู้ปฏิบัติก็สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ว่าในขณะแก่ก็ไม่ ทุกข์ขณะเจ็บก็ไม่ทุกข์ขณะตายก็ไม่ทุกข์นั่นไม่ใช่เป็นคำพูด แต่ว่าเป็นของจริง เราก็ได้ประกาศสัจธรรมเหล่านี้ออกไปให้คนได้มาศึกษา มาเรียนรู้มาปฏิบัติอย่างจริงจัง แทนที่เราจะนับถือแต่ลัทธิประเพณีแต่เวลา เราแก่เราเจ็บเราตายก็เป็นทุกข์อยู่เหมือนเดิมหรือทุกข์หนักกว่าเดิม ในความเป็นชาวพุทธของเราตลอดชีวิตเนี่ยไม่มีความหมายอะไรเพราะมันไม่ได้ช่วยของเราให้พ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย ให้พ้นจากความกลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายถ้าพูดอย่างนี้จะถูก ถ้าพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายพูดอย่างนี้ ก็ฟังยาก เพราะทุกคนนั้นไม่พ้นจากการแก่เจ็บตาย แต่ถ้าพูดให้ถูกตามพฤติในพฤติกรรมแล้วก็ให้พ้นจากความกลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายนั่นเองให้ถูกมันถึงจะ เข้าใจกันได้ว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมเจริญสติแล้วนี่ เราไม่กลัวเจ็บ ไม่กลัวแก่แล้วก็ไม่กลัวตายด้วย แต่เราก็ไม่ประมาทในความแก่ความเจ็บความตาย และรู้ว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาแต่ว่าเรา ก็จะ เผชิญความเป็นธรรมดานั้น ด้วยการเตรียมตัว เวลา เจ็บขึ้นมาโอ้เจ็บเป็นธรรมดาแล้วเราก็กลัวความเจ็บ ร้องโอดร้องโอยอย่างนี้ก็มันไม่ธรรมดาแล้ว เวลาเราแก่มาก็ เรียกว่า ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ไม่รักษากายไม่รักษาใจตัวเองก็ถือว่า ไม่ธรรมดาแล้วถือว่าผิดธรรมดานะ แล้วถึงความตายมาถึงเข้าก็เกิดความกลัวดิ้นรน ขวนขวายหา วิธี ที่จะไม่ให้เจ็บเมื่อความเจ็บมาถึงก็ทนไม่ได้ เดือดร้อนลูกหลานญาติมิตรอย่างนี้ก็เรียกว่าผิดธรรมดา เพราะไม่มีการเตรียมตัว รู้ว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น ทีนี้เราจะต้องเตรียมตัวว่าจะทำยังไงให้ ความแก่ความเจ็บความตายครอบงำแต่ด้านร่างกายแต่ไม่ครอบงำจิตใจไม่ได้ นะให้มันไหนๆมันก็เป็นให้มันเป็นแค่ด้านเดียวอย่าให้มันเป็นทั้งสองด้าน ถ้าเป็นทั้งสองด้านหมายความว่าเราก็ ยอมจำนน ยอมจำนนเหมือนนักโทษ ที่ยอมจำนน เขาก็ยมพบาลก็เอาไป แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาก็ให้แต่กาย เข้าไปใจไม่ให้ได้ไปเพราะใจจะต้องไป หาที่ใหม่ เหมือนกับว่า ไฟ ไหม้บ้าน ไหม้ไหม้ทั้งบ้านและไหม้ทั้งคนอยู่ เสร็จเลยนะหรือ เรือนมันพังก็เรือนทั้งบ้านพังทั้งบ้านแล้วก็พังทั้งคนอยู่ด้วยนี่อันนี้ก็ เรียกว่า ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าไฟไหม้บ้านไฟไหม้แต่บ้านแต่คน เจ้าของบ้านไม่ไหม้เจ้าของบ้านออกไปสร้างบ้านใหม่ได้ ไปสร้างที่อยู่ใหม่ได้ หมายความว่าไฟจะบ้านไหม้บ้านเรากี่ครั้งกี่ครั้งก็ตาม แต่ว่าเราไม่ถูกไฟไหม้ มันไหม้แต่บ้าน ในร่างกายเนี่ยมันจะแก่จะเจ็บจะตายกี่ครั้งกี่หนก็ตามแต่จิตใจของเราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายด้วย อันนี้ถ้าพูดในความหมายนี้เราก็จะเข้าใจว่า อาการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายคือพ้นอย่างไร ก็คือ เรา เปรียบเสมือนบ้านนี่แหละ ความบ้านนั้น มันเกิด ไฟไหม้ ก็เหมือนความแก่ความเจ็บความตาย แต่คนอยู่ไม่ถูกไฟไหม้ก็เหมือนว่าเราพ้นจากไฟไหม้คือพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าหากว่าเข้าใจในความหมายนี้ก็ถือว่าเราเข้าใจใน ปรมัตถธรรมนี้ด้วยนะทีนี้เราจะพ้นได้อย่างไรในความหมายของมัน จะพ้นความแก่ความเจ็บความตายได้อย่างไรพ้นจากความกลัวนะ ความกลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายได้อย่างไร ก็คือ เราก็จะต้องมา พัฒนาจิตของเราให้พ้นจากความกลัวก่อน พ้นจากความกลัว ความกลัวเล็กๆน้อยๆทั้งปวงก็เริ่มเอาเริ่ม ที่จะต้องศึกษาเอาชนะไปเรื่อยๆกลัวอะไรล่ะ นั่งนานกลัวเจ็บ ยืนนานกลัวปวด นอนนานกลัวเมื่อย เดินนานกลัวยักคอขัดกลัวยอก หรือ ไม่ได้กินก็กลัวหิว ไม่ได้หาเงินก็กลัวจน หรือไม่แต่งตัวก็กลัวเขาว่า ใส่เสื้อผ้าไม่ดีก็กลัวเขานินทามันความกลัวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะต้องเอาชนะไปเรื่อยๆนะ จะไปวัดไปวาก็กลัวไม่มีอยู่ไม่มีกิน นะ หรือจะทำการทำงานก็กลัวเหนื่อยกลัวหนัก ความกลัวเหล่านี้มันซ่อนเร้นอยู่ในใจ ของเรามากมายแต่ว่าเรามักจะนึกไม่ถึงเพราะมันกลายเป็นนิสัยกลายเป็น สัญชาตญาณของเราไปแล้วในความกลัว นะ ดังนั้นเราจะทำไงถึงจะชนะความกลัวที่มันใหญ่ๆคือกลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายความกลัวก็ต้องชนะความ กลัวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไปต้องรู้จักความกลัวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไป เช่นเดินจงกรมตากแดดก็กลัวร้อนนะ ใช่ไหมแล้วก็เวลา ฝนตกมาก็กลัวเปียก อันนี้คำว่ากลัวที่ ที่มันจะเป็นอันตราย แล้วก็คนกลัวที่มันไม่อันตรายเกินไป เราก็จะต้องไม่กลัวเกินเหตุนะ ทีนี้ระหว่างการ ป้องกันตัวเองให้พ้นอันตรายกับความกลัวตายเนี่ย กลัวเจ็บกลัวตายนี่ต่างกันอย่างไร การป้องกันให้พ้นจากคนเองให้พ้นจากการเสี่ยงอันตรายนั้นเป็นสิทธิ เป็นสิ่งที่ถูกทำนะ แต่การ กลัว ทั้งๆที่สิ่งนั้นมันไม่ถึงอันตราย ไม่เป็นเหตุให้ต้องเสี่ยงอันตราย อันนั้นก็เรียกว่าความกลัวที่มันเป็นกิเลส การที่เรา ต้องหลบเลี่ยงอันตรายเพราะ เพื่อป้องกันตัวเองอันนี้มันไม่เป็นกิเลสอันนี้เป็นธรรม ที่เราจะต้องปกป้องรักษาร่างกาย นี้ให้ปลอดภัยเป็นธรรม นะ แต่ว่าในขณะที่เราปกป้องรักษาเราก็ไม่ได้มีความกลัวอยู่ในใจนะ อย่างเดินไปเราไปเห็นงูอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ตกใจเราก็ไม่ได้กลัวแต่เราก็ สามารถ ที่ป้องกันตัวเองได้ที่ไม่เหยียบที่งู นะ แต่ถ้าหากว่าไปเห็นงูยังไม่ทันเหยียบงูเลยกลัวใช่แล้วเนี่ยอันนี้ก็เรียกเป็น กิเลสแล้วคือขาดสติ นะ หรือบางที ป่วยไม่สบายก็กลัวจะเป็นมากกลัวตาย กลัวเจ็บ แต่ถ้าหากว่าเราป่วย
หลวงพ่อใหญ่
ไม่สบาย
นิมนต์น้ำร้อนกันจ้า
ก็
บอกเด็กกำลังทำ
ไม่ได้กลัว
น้ำอุ่นน้ำอุ่นเด็กกำลังทำจ้า นิมนต์รับน้ำร้อน
โยมโยมไม่ต้องไปห่วงเขาโยมฟังทางนี้ หน้าที่ของเขา ขาดสติแล้ว กลัวเขาจะไม่ได้อยู่กลัวเขาจะไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นว่าความกลัวเนี่ยมันจะต้องฝึกฝนนะ คือการขาดสตินี่แหละกลัวแล้ว การขาดสติแล้วครั้งมันหมายถึงความความกลัวก็เข้ามา แทรกทันที เพราะนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ การมีสติ ที่ในกรณีที่เรา ไปเจออันตรายแล้วเนี่ย โดยปัจจุบันทันด่วนเนี่ยยังไง โดยปัจจุบันทันด่วนที่ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจนะสมมติไปเนี่ย เกิดไป อะไรเกิดขึ้นทันทีเนี่ย คนที่ไม่มี สติก็จะตกใจสะดุ้ง หวาดผวา นะจู่ๆอะไรเกิดขึ้นทันทีอันตรายเกิดขึ้นทันทีแต่คนมีสติเป็นไงก็ตั้งสติทันที ไม่กลัว มันมีอยู่คำสองคำนะมาเคยถาม ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าสองคำมีความหมายต่างกัน คำว่าสะดุ้งกับสะเดิดเนี่ย แต่ทางเหนือเรียกสะดุ้งกับสะเด็นนะ ที่ทางอีสานเนี่ยสะดุ้งสะเดิดมีใช้ไหมอย่าว่าบ้านเรา
ใช่เจ้าค่ะ
มันเป็นลักษณะแบบไหนสะเดิดเนี่ย
สะเดิดนี่หมายถึงตกใจสะเดิดสะเดอ
อืม หมายความว่าตกใจรุนแรงใช่ไหมเนี่ย
เจ้าค่ะ
ถ้ามันถ้ามันสะเดิดแบบไม่ตกใจมีไหม
สะดุ้งเจ้าค่ะ
แต่ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจสะดุ้ง
เอาสะดุ้งมันก็ตกใจแล้วเนี่ย เสด็จนี่ ตกใจอย่างรุนแรง
เจ้าค่ะ
ถ้าสะดุ้งนะ
สะดุ้งก็
ตกใจ แต่ตกใจน้อยๆ แต่เสด็จนี่ตกใจอย่างรุนแรง เอามาได้ฟังคำของพ่อเทียนพูดว่ามันเสด็จ เสด็จขึ้นสุดตัวเลย แต่ไม่ได้ตกใจนะแต่มันเสด็จ จะว่ายังไงดี คือเหมือนปกติแต่ไอตัวลักษณะเสด็จเนี่ยมันไม่ได้สะดุ้งไม่ได้ตกใจแต่ว่า ร่างกายมันเกิดการป้องกันตัวมันเองโดยสัญชาตญาณ นะสมมติเราไปเห็นงูใหญ่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ โดยบังเอิญเราไม่ได้เห็นมันก่อนนะจู่ๆเข้าไป มันโผล่ปั๊บเนี่ยไอการที่เรา ผงะหงายเนี่ยเราเสด็จ แต่ว่าใจสติมาทันทีใจไม่ตกอย่างนี้มีไหมเคยไหม ที่ให้ความหมายของพ่อเทียนเนี่ยเสด็จที่ท่านใช้เป็นแบบนี้ คือสะดุ้งแต่ไม่สะดุ้งอ่ะ ตกใจแต่เหมือนตกใจแต่ไม่ตกใจ นี่อาการของการป้องกันตัวเองแบบ สัญชาตญาณ แต่ใจไม่เป็นไร ดังนั้นเองที่ ความกลัวเหมือนกันเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่สะดุ้ง เพราะว่าความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยที่มาถึงเราเนี่ยมันไม่ได้มาถึงแบบปัจจุบันทันด่วน แต่มันมาถึงทีละนิดทีละนิด ความแก่ไม่ได้มาถึงไม่ได้ไม่ถึงคนไม่ได้หมายถึงคนแก่นะฟังให้ดี คนแก่กับความแก่นี่คนละเรื่องนะ ความแก่เนี่ยมันมันเกิดมา พร้อมกับเราละ เกิดมาก็แก่แล้ว แก่ตั้งอยู่ในท้องโอ้ท้องแก่แล้วไม่กี่เดือนก็คลอดนะก็ว่า มันแก่ได้เลยนะเด้อ ท้องแก่ เราแก่มาตั้งแต่ยังไม่เกิด อันนี้เขาเรียกความแก่ แต่คนแก่นี่หมายถึงว่ามีอาการ เปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ผมหงอกฟันหักหนังเหี่ยว ร่างกายเจ็บป่วยง่ายอย่างนี้เขาเรียกว่าคนแก่ แต่ความแก่นี่ร่างกายจะดีๆนี่แหละมันก็แก่สมมติเรานั่งเนี่ย ชั่วโมงแรกเรานั่งก็ไม่ค่อย ปวดไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ใช่ไหม ตอนนี้นั่งเราไม่ได้เปลี่ยนนะปวดแก่ขึ้นเรื่อยๆนี่ พวกมันมันปวดแก่แล้ว ร่างกายมันแก่แล้วนี่ที่มันปวดจัดๆเนี่ย แต่ความแก่ตัวนี้แก้ไขได้ แต่คนแก่นี่แก้ไขไม่ได้ แต่ความแก่แก้ไขได้ พอปวดแก่ๆพอเราเปลี่ยนปั๊บเนี่ยความแก่ก็หายไป กลายเป็นความอะไร ความไม่แก่ก็เกิดขึ้น อ่า เห็นไหม อันนี้ระหว่างสภาวะกับไอ้ที่เป็นรูปกับเป็นนามต่างกัน สภาวะที่เป็นนามนี่หมายความว่ามันเกิดขึ้นแล้วแก้ไขได้ทันที แต่สภาวะที่เป็นรูปเนี่ยมันเป็นยังไงก็เป็นแล้วก็เป็นเลย นะ เพราะฉะนั้นตัวสภาวะความแก่กับคนแก่จึงต่างกัน ระหว่าง ความตายความเจ็บ กับคนเจ็บต่างกันด้วย คนเจ็บหมายความว่ามีอาการทางรูป แล้วก็ มีความเจ็บไปด้วยนี่ เขาเรียกว่า มันเจ็บทั้งสองทาง ทั้งกายด้วยความเจ็บหมายถึงสภาวะที่เป็นนาม คนแก่หมายความว่าที่เป็นรูปความแก่ภาวะที่เป็นนาม ฉะนั้นเราอาจจะไม่ เราอาจจะเจ็บ กายมันเจ็บแต่ใจไม่เจ็บ เรียกว่า ความเจ็บไม่มีไม่มีความเจ็บที่ใจ ใจไม่เข้าไปยึดกับความเจ็บของกายนะ เพราะฉะนั้นเราก็ชนะความเจ็บได้ แต่ชนะคนเจ็บไม่ได้ กายก็ยังเจ็บเหมือนเดิมเลยเอาชนะไม่ได้แต่ความเจ็บเอาชนะได้คือไม่ให้ใจมันไปเจ็บด้วย เรียกความเจ็บ เป็นภาวะ เรื่องคนตายกับความตายนี่ก็ต่างกันคนหมายความว่าตายคือหมดสภาพ ขันธ์ทั้ง สี่ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าแตกดับ นั่นคือคือคนตายแต่ความตายล่ะ ความตายหมายถึงว่า ตัวภาวะ ความเจ็บนั้น มันก็หายไป ความไม่มีความเจ็บ มันก็ปรากฏ อย่างคนตายเนี่ย มันมันจะเจ็บปวดอีกไหม ร่างกายไม่เจ็บปวดแล้ว อ่าตัวนี้ฟังให้ดีหน่อยนะ คนตายความเจ็บปวดยังเหลืออยู่ไหม ไม่เหลืออยู่ความไม่เจ็บปวดปรากฏไหม เออตาฟังแล้วจะเข้าใจแล้วฮึอย่างนี้แสดงความเข้าใจ ฟังตรงนี้ให้ดีคนตายความเจ็บปวดหายไป คนตายเนี่ยไม่มีความเจ็บปวดใช่ไหม แม่พร
ใช่ค่ะ ตายแล้วจะไปเจ็บปวดได้ไง
เออนั่นดี แต่บอกว่าคนตายนี่ไม่เจ็บปวดเลยเนี่ยถูกไหม
คนตายไม่มีการเจ็บปวดแล้วค่ะเพราะตายแล้วจะเอาความรู้สึกที่ไหน
ฟังตรงนี้ให้ดีนะคนตายไม่มีทั้งความเจ็บปวดและไม่มี ทั้งความไม่เจ็บไม่ปวด ความไม่เจ็บไม่ปวดก็ไม่มีความเจ็บปวดก็ไม่มี เออ ฟังให้ดีเนี่ยคนตายไม่เจ็บปวดแต่ความไม่เจ็บปวดก็ไม่มีด้วย ความเจ็บปวดก็มีความไม่เจ็บปวดก็ไม่มีเพราะไม่มีเวทนาที่จะเสวยใช่ไหมความเจ็บปวดเป็นเรื่องของเวทนา ใช่ไหม ความไม่เจ็บปวดก็เป็นเรื่องของเวทนา เพราะคนตายไม่มีเวทนาไม่มีความรู้สึกกาย เราคนตายไม่เจ็บปวด บอกว่าไม่เจ็บคนตายไม่เจ็บปวดก็ถูกคนตายไม่รู้สึกที่ไม่เจ็บไม่ปวดก็ถูกเพราะไม่มี สุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนาก็ไม่มี นะ ทีนี้ คนเป็นน่ะ นะคนเป็นเนี่ย ถ้าสมมติเรานั่งไปนานๆเราเจ็บปวดใช่ไหม แต่ถ้าสมมติเอาเราเปลี่ยนไป ความไม่เจ็บปวดปรากฏ คือความเจ็บปวดมันตายไป ความไม่เจ็บปวดก็เกิดขึ้น ถ้าเราพอใจในความไม่เจ็บปวดอันนี้เรียกว่าเรายังมี เวทนาทางจิตเราพอใจ ในเวทนาตัวนี้แต่ว่าเมื่อเปลี่ยนไปแล้วความไม่เจ็บปวดก็ปรากฏแต่เราก็ไม่ไปยินดีพอใจกับความไม่เจ็บปวดอันนั้น เรียกว่าเราไม่มีทั้งความเจ็บปวดและไม่มีทั้งความไม่เจ็บไม่ปวด <laughs> พูดง่ายฟังยากไหม นี่เขาเรียกว่าตัวอุเบกขาดูอ่ะ ตัวดูนั่นแหละ มันไม่มีความเจ็บปวดและก็ไม่มีความไม่เจ็บไม่ปวดด้วย เพราะมันเป็นภาวะผู้ดูตรงนี้เขาเรียกว่าตัว ภาวะที่เป็นปรมัตถ์อยู่เหนือทั้งความสุขและอยู่เหนือทั้งความทุกข์ อยู่เหนือทั้งความไม่สุขไม่ทุกข์ นี่ ถ้าหากว่าเรายัง สุขยังทุกข์อยู่หรือยัง ยินดีพอใจในสุขในทุกข์อยู่แล้วก็ยังมี ตัวเวทนาเสวยอยู่นะ ดังนั้นเอง เราก็ต้องศึกษาในส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นมาติกานะ มาติกาแปลว่าบทเป็นมาติกาบทบาทฐานมันเป็นอย่างนี้เป็นกฎเป็นกติกา ที่จะต้องวางเป็นรากฐานเอาไว้ที่เราสวดนั่นนะ นั่นก็ต้องศึกษาเอาไว้ให้เข้าใจตั้งแต่เรายังไม่ตาย นะถ้าไม่ตาย และก็เราจะไม่ตายจากตัวปรมัตถ์ด้วย แต่เราตายจาก รูปแต่ไม่ได้ตายตายจากนาม แต่สมมุติว่าเอาละ คนเรา ในพุทธศาสนาเนี่ยเราไม่ถือว่าการแตกของขันธ์เนี่ยคือการตายแต่ถือว่าเป็นการ แปลสภาพ ธาตุดินก็กลับไปสู่ธาตุดินเหมือนเหมือนเดิม ธาตุน้ำก็กลับไปสู่ไอน้ำก็กลายเป็นไอไปเหมือนเดิมธาตุลมก็เป็นอากาศไปธาตุไฟธาตุอันนี้ก็เข้าไปกับธาตุเดิมของเขา เขาเรียกการสลายธาตุเดิม และการสลายธาตุสี่กลับไปสู่ธาตุเดิม ก็ไม่หายไปไหนนะ ไม่ได้ตายไปไหนก็กลายเป็นพลัง สมมุติว่าเอาละเราเผา ตรงนี้ แล้วก็มีน้ำ เกิดขึ้น ตรงที่ดิน แล้วเอาต้นไม้ไปปลูกดูเนี่ย ธาตุสี่ของคนที่ถูกเผาก็กลายเป็นต้นไม้ต้นนั้นแหละ กลายเป็นต้นไม้ต้นนั้นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟของเขา ถามเขามีมีจิตวิญญาณไหม ก็เป็นจิตวิญญาณของต้นไม้เนี่ยแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่จิตวิญญาณของผู้ตายก็ได้ เกิดจิตวิญญาณของผู้ตายก็ไปเกิดทางอื่นตามกรรมของเขา จดหมายเขาไม่มีกรรมนะ ดังนั้นการในพุทธศาสนาไม่ถือว่าการแตกกายทำลายขันธ์เนี่ยเป็นการ สูญสิ้นแต่เป็นการ ธาตุสี่สลายไปสู่ธาตุเดิมดินน้ำลมไฟ นี่ตัววิญญาณธาตุก็ไปตามลักษณะของกรรม แล้วแต่กรรมมันจะส่งไปแล้วกรรมคติ เวลาคนเราจะตายมันก็เริ่มมีกรรมคติปรากฏใช่ไหมว่าเราได้ทำอะไรดีอะไรชั่วมา ตลอดชีวิตอ่ะอันนั้นก็จะมาปรากฏเป็นเส้นทางเราต่อไป เอาละถ้าสมมติว่าเราสิ้นกิเลสอาสวะล่ะกรรมคติมีไหม ก็ไม่มีก็ไม่ปรากไม่ปรากฏเพราะอะไรเพราะด้วยอำนาจของตัวปรมัตถธรรมสามารถตัด กรรมให้ขาดสะบั้นลงได้กรรมนั้นเข้าไม่ถึง กรรมดีกรรมชั่วที่เราเคยทำมาก็ ก็มาถึงตรงนั้นก็ สะดุดหยุดลง จึงเข้าไปสนองไปนำทางวิญญาณไปเกิดไม่ได้อีกต่อไปเพราะไม่มีเชื้อให้เกิด เขาเรียกว่าเป็นฉนวนใช่ละ มันไฟเนี่ยมันไหม้ เข้ามา มันมีเชื้อ แต่พอมาถึงใกล้บ้านมันกลับไม่ไหม้เพราะอะไรเพราะมันมีเรากวาดทำเป็นแนวกันไฟซะแล้วไฟข้ามมาไม่ได้ มันมีแนวกันอยู่มันว่าง มันว่างจากเชื้อ จิตวิญญาณของเราเหมือนกัน ถ้ามันหมดกิเลสก็หมายความว่ามันไม่มีเชื้อที่จะให้วิบากต่างๆที่เหมือนไฟไหม้เข้ามามันมันไม่ข้ามมาไม่ได้เพราะมันไม่เชื้อ ในทำแนวกันไฟมันก็ไหม้มาถึงตรงนั้นก็ดับ กรรมทั้งหลายต่างๆเนี่ยมันมามันมาถึงจุด ตรงมากระทบจิต ที่ว่าง ว่างจากจิต นะ ก็จบ วันนี้เราไปให้อารมณ์กับพระว่า ระหว่างจิตว่างกับว่างจากจิตเนี่ย อันเดียวกันหรือคนละอัน ท่านก็งงๆอยู่เอางั้นเอารูปธรรมกันว่าแก้วนี้ว่าง แก้วว่างจากน้ำ เขาเรียกแก้วว่างแก้วถ้ามีน้ำอยู่เรียกแก้วน้ำถ้าไม่มีน้ำก็เรียกว่าแก้วเฉยๆนี่เรียกแก้ว ว่าง แต่เขาว่าว่างจากแก้วเนี่ยกับแก้วว่างนี่ต่างกันไหม พระก็ยังหาคำตอบยังไม่ได้ตอนนี้ แก้วว่างนี่พอเข้าใจ แก้วพอเข้าใจแก้วน้ำพอเข้าใจแก้วว่างก็พอเข้าใจแต่แต่ว่างจากแก้วนี่ยังไม่เข้าใจ เพื่อจะบอกว่า สติเนี่ยมันว่างจากจิต ถ้ามีสติไม่มีจิต แต่เมื่อไรถ้าหากว่าจิต ก็มันหมายถึงมีอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วอารมณ์ถูกอารมณ์ผิดแต่จิตว่างมันไม่มีเหมือนมีแต่แก้วแต่ไม่มีน้ำถ้าแก้วน้ำมันก็มีจิตด้วยมีความคิดด้วย มีแก้วด้วยมีน้ำด้วยถ้าจิตว่างก็หมายความมีแต่แก้วไม่มีน้ำ ถ้าว่างจากแก้ว
ที่ยวไม่ได้นอนสว่าง
ก็เลยแก้วว่างไงแก้วน้ำแต่ทีนี้ว่างจากแก้วอ่ะ นะเป็นไง แก้วน้ำพอนึกภาพออกแก้วเฉยๆก็นึกภาพน้ำเฉยๆก็นึกภาพออกที่นี่มันว่างจากแก้วว่างจากน้ำอ่ะมาถึงยังไง
ก็มันไม่มีแก้ว
ไม่มีน้ำไม่มีแก้ว
ไม่มีทั้งแก้วทั้งน้ำนั่นเอง จิตว่าง ว่างจากจิต ก็คือไม่มีจิต ดังนั้น ความรู้สึกตัวนี่มีจิตไหม ความรู้สึกตัวที่เราทำมันมีจิตอยู่ไหม ถ้าเราไปคิด ไปตั้งใจมันก็มีจิตใช่ไหม แต่ถ้าเราทำให้มันรู้สึกเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีจิตว่างจากจิต ตรงนี้เขาเรียกว่าปรมัตถ์
ไม่ได้โดนกระทบใช่ไหม
อ่าเมื่อโดนกระทบก็จิตไม่เข้าก็ไม่ไม่ไม่เกิด ไม่นึก กระทบเฉยๆแล้วก็จบแค่นั้นแต่ถ้าหากว่าสติไม่เข้มแข็งปรมัตถ์ไม่เข้มแข็งพอถูกกระทบปั๊บจิตมาคิดปั๊บอะไร ใช่ไหม ก็คิดขึ้นมาเอ๊ะ อะไรแต่ถ้าหากว่าในขณะนั้นสติมัน